สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Sodachannel1 นะคะ ช่องที่รวบรวมทริคง่ายๆนะคะ สูตรง่ายๆจากการสังเกตเลขจากการเก็บสถิติการเดินของเลขนะคะ รวบรวมไว้ที่นี่นะคะ เพื่อแบ่งปันกันนะคะ แบ่งปันให้กับผู้ที่หารายได้เสริมจากการแทงยี่กี่นะคะ เราไม่จำเป็นต้องเล่นทั้งวันนะคะ รอจังหวะรอช่วงเลขเดินนะคะ เทสสูตรก่อนทุกครั้งนะคะ ถ้าเป็นสูตรนะที่ไม่ใช่ทริคนะคะ ถ้าเป็นทริค EP แรกๆเนี่ยนะคะ เพื่อนๆก็สามารถนำไปต่อยอดได้นะคะ โดยการที่เราอาจจะมีทริคอยู่ทริคหนึ่งอย่างเช่นนะคะ ยกตัวอย่างนะ 40 นะคะ ตาม 0 อย่างนี้นะคะ แต่เผอิญว่าเราอาจจะอยู่กลุ่มไหนสักกลุ่มหนึ่งห้องไหนสักห้องหนึ่งที่มีแอดที่เขาวางแม่นๆนะคะอาจจะฟันมาตัวเดียว และเรามีทริคของเราอยู่ในใจอยู่แล้วอย่างเงี้ยนะคะ เราก็อาจจะจับไปรวมเป็นเจาะได้นะคะ ลดต้นทุนนะ ลองนะคะ ลองทำและลองหัดสังเกตดูนะคะ วันนี้นะคะแอดก็จะมีสูตรง่ายๆเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เราจะ มาใช้สูตร แทงพิกัดบนนะคะ 3 ตัวบนนะ คือ 3 ตัวเนี่ยใช้แทงพิกัดบนนะคะ สูตรเราคือ 10 บนบวกหน่วยล่างบวก 6 นะคะ เรามาดูนะคะผลlottovip นะคะ วันที่ 7 นะ แอดทำมาแอดบวกมาให้แล้วเพื่อจะได้ไม่เสียเวลาแต่เรามาไล่ดูพร้อมๆกันนะคะ สูตรคือพิกัดบนนะคะ 10 บนบวกหน่วยล่างบวก 6 6 คือค่าคงที่นะคะ ได้เท่าไหร่เรานับเพิ่มอีก 2 ตำแหน่งเพื่อให้ครบ 3 ตัวนะคะ เพื่อใช้ในการแทงพิกัดบนนะ เรามาได้ดูพร้อมๆกันนะคะ รอบนี้นะคะรอบที่ 23 นะคะ เราจะใช้ผลของรอบที่ 20 นะคะ 10 บนนะคะคือ 5 นะ 10 บนคือ 5 นะคะ หน่วยล่างคือ 1 นะคะ5 บวก 1 นะคะ 5 บวก 1 บวก 6 คงที่นะคะ ได้ 2 นะ นับเพิ่มอีก 2 ตำแหน่งนะคะ ได้ 2 3 4 เราแทงพิกัดบนนะคะ รอบนี้นะคะ รอบนี้ผลออก 18837 นะคะ รอบนี้ผ่านนะคะ ต่อไปนะคะ เราใช้8บวก7นะคะ บวก6ค่าคงที่นะ ได้1นะคะ นับเพิ่ม2ตำแหน่ง 1 2 3นะคะ ใช้แทงพิกัดบนรอบนี้หลุดนะ ต่อไปเลยนะคะ ต่อไป เราใช้9นะคะ 10บนบวกหน่วยล่างบวก6คงที่นะ 9บวก4บวก6นะคะ ผลลัพธ์ได้9นะ นับเพิ่ม901นะคะ ใช้แทงพิกัดบน ผลออก716นะคะ รอบนี้โอเคนะ ต่อไปนะคะ ใช้1บวก6บวก6นะคะ ได้ผลลัพธ์3นะคะ นับเพิ่ม2ตำแหน่ง 3 4 5นะคะ ใช้แทงพิกัดบน อันนี้ถ้าเราวิ่งใช้วิ่งก็โอเคนะคะ แต่ถ้ารูดก็ไม่ผ่านนะ รอบนี้นะ แล้วแต่จับไปเล่นนะคะ แล้วแต่แนวทาง แล้วแต่สไตล์การเล่นของแต่ละคนนะคะ บางคนอาจจะชอบวิ่งด้วยนะคะ ก็ไปปรับใช้นะ รอบต่อไปนะคะ6บวก4บวก6คงที่นะคะ ได้6นะ6นับเพิ่มเป็น6 7 8นะคะ ผลออกรอบนี้0 5 6 5 1นะคะ รอบนี้ผ่านนะคะ ต่อไปเราใช้5นะคะ 10บน หน่วยล่าง1นะคะ บวกค่าคงที่6นะ ได้ผลลัพธ์นะคะ2นับเพิ่ม3 4นะคะ 2 3 4นะคะ แทงพิกัดบนนะคะ รอบนี้โอเคนะ ค่ะ ต่อไปใช้7บวก8บวก6ค่าคงที่นะคะ ได้1นะ นับเพิ่ม2 3นะคะ ผลออก2 2 0 6 1นะคะ รอบนี้ผ่านนะ ต่อไปนะคะ ใช้2บวก1บวก6คงที่ ผลได้9นะคะ นับเพิ่ม2ตำแหน่งนะ901นะคะ ผลออก71449นะคะ รอบนี้ผ่านนะคะ ต่อไปใช้1บวก9นะคะ บวก6คงที่ ผลได้6นับเพิ่ม6 7 8นะคะ รอบนี้ผลออก3 7 2 0 2นะคะ รอบนี้ผ่านนะ พิกัดบนนะคะ ต่อไปใช้10บนบวกหน่วยล่างนะคะ 10บน7นะ หน่วยล่าง2บวก6ค่าคงที่นะคะ ผลที่ได้ผลลัพธ์คือ5นะคะ นับเพิ่ม6 7นะ เราใช้แทงพิกัดบน ผลออก00655นะคะ รอบนี้ผ่านนะคะ ต่อไปนะคะ0บวก5นะคะ บวก6คงที่ได้1นะคะ นับเพิ่ม1 2 3นะคะ ผลออก05213รอบนี้ผ่านนะคะ ต่อไป5บวก3นะคะ บวก6คงที่ได้4 4นับเพิ่ม5 6นะคะ ผลออก1 5 2รอบนี้ผ่านนะคะ ต่อไปเลยนะคะ5บวก4นะคะ บวก6คงที่ ผลลัพธ์ที่ได้คือ5นะคะ นับเพิ่ม2ตำแหน่ง5 6 7นะคะ รอบนี้ผลออก10047รอบนี้หลุดไปนะคะ พิกัดบนนะ ต่อไปนะคะเราใช้0นะ10บนนะคะบวกหน่วยล่างคือ7นะ0บวก7บวก6คงที่นะคะได้ผลลัพธ์คือ3นะนับเพิ่ม2ตำแหน่งคือ3 4 5นะคะใช้แทงพิกัดบนนะรอบนี้ผลออก00560นะคะรอบนี้ผ่านนะคะ ต่อไปเราใช้0บวก0บวก6คงที่นะคะได้6นะนับเพิ่ม6 7 8นะคะ6 7 8รอบนี้ถ้าวิ่งนะคะพิกัดบนก็ผ่านแต่รูดไม่ผ่านนะคะ ต่อไปใช้5บวก6บวก6คงที่นะคะผลออก7ไม่ใช่ค่ะผลลัพธ์ได้7นะคะนับเพิ่ม7 8 9นะคะผลรอบนี้ออก2 9 9 5 8นะคะรอบนี้ผ่านนะคะ ต่อไป9บวก8นะคะบวก6คงที่ได้3นะคะนับเพิ่ม3 4 5นะคะ รอบนี้ผลออกตอง4นะคะ6 6รอบนี้ผ่านนะคะ ต่อไปเราใช้4บวก6นะคะบวก6คงที่นะคะได้6นะคะ นับเพิ่ม6 7 8นะคะผลออก5 6 4 2 7รอบนี้ผ่านนะคะพิกัดบนนะ ต่อไปเราใช้6บวก7บวก6คงที่นะคะได้901ผลออก2 2 1 8 3นะคะรอบนี้ผ่านนะคะ รอบต่อไปนะคะใช้2บวก3บวก6คงที่ ได้1นะคะนับเพิ่ม2ตำแหน่ง1 2 3นะคะใช้ แทงพิกัดบนนะรอบนี้ออก1 3 3 1 7รอบนี้ผ่านนะคะ ต่อไปเราใช้3บวก7บวก6คงที่นะได้6 7 8นะคะ ผลรอบนี้0 7 5นะคะรอบนี้ผ่านนะ ต่อไปนะคะ ใช้7บวก1บวก6คงที่นะคะได้4 5 6รอบนี้ผลที่ออกนะคะ9 7 4 6 7นะคะรอบนี้ผ่านนะพิกัดบนนะคะ ต่อไปเลยเราใช้7บวก7นะคะบวก6คงที่นะผลที่ได้นะคะ0 1 2นะคะ ใช้แทงพิกัดบนผลออก4 2 7 9 6นะคะรอบนี้ผ่านนะคะ แล้วใช้2บวก6บวก6คงที่นะคะได้4นะเพิ่ม2ตำแหน่ง4 5 6นะใช้แทงพิกัดบนผลออก5 6 8 0 5นะคะรอบนี้โอเคผ่านจ้ะ รอบต่อไปนะคะใช้6บวก5บวก6คงที่นะคะผลที่ได้7นะคะนับเพิ่ม2ตำแหน่งนะคะ7 8 9ใช้แทงพิกัดบนนะรอบนี้ออกตอง1 7 9รอบนี้หลุดนะคะเจอตองนะ ต่อไปนะคะใช้1บวก9นะคะบวก6คงที่นะได้6 7 8นะคะ6 7 8รอบนี้หลุดนะคะถ้าหลุด1รอบนะคะเราหยุดดูก่อนนะคะ ต่อไปนะคะต่อไปใช้3บวก3บวก6คงที่นะคะผลที่ได้2 3 4นะใช้สำหรับพิกัดบนนะคะผลออก8 2 4 2 5รอบนี้ผ่านนะคะรอบที่50รอบที่50 รอบที่ 50 นี่ผลกำลังจะออกนะคะ ผล ตอนนี้แอดอัดคลิปอยู่นะคะ เดี๋ยวรอดูนะคะว่ารอบนี้เหลืออีก เดี๋ยวผลมาแล้วนะคะ ยังไงเดี๋ยวรอดูพร้อมกันเลยเนาะรอบนี้เนาะ สักนิด สูตรทุกสูตรนะคะ อย่าลืมนะคะ สูตรต้องเทสก่อนนะคะ ที่แอดเห็นว่าเดินดีแอดเลยมายกตัวอย่างให้เพื่อเพื่อนๆจะได้โจทย์สูตรเก็บไว้นะคะ แล้วเราก็ลองมาเทสก่อนเล่นทุกครั้งนะคะ ผลรอบที่ 50 นะคะ 66572 นะคะ ผลมาแล้วนะ 66572 รอบนี้ผ่านนะคะ ยังไงนะคะ แอดฝากไว้ด้วยนะคะ คือจดเอาไว้ดูนะคะ ไว้ เป็นแนวทางในการตัดสินใจนะคะ วันนี้แอดขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามช่อง Sodachannel1 นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์นะคะ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ วันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ พบกันคลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ